เป็นเรื่องเศร้าของวงการหมอลำนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องเศร้าที่ช็อกวงการหมอลำมากๆนะคะสำหรับ น้องแอนนะคะ แอนนภาพรประถมบันเทิงศิลป์นะคะ อายุ สิบแปด ปีที่ประสบอุบัติเหตุในวันนี้นะคะ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เวลา หกนาฬิกานะคะ ของวันที่ สามสิบ สิงหาคม ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุสภ.เฉลิมพระเกียรติ อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ว่าได้มีรถกระบะ เสียหลักนะคะพลิกคว่ำมีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในรถ เมื่อทราบแล้ว ร้อยตำรวจเอกชัยรัตน์บุญชู ร้อยเวรสอบสวน รายงานผู้บังคับบัญชาพลตำรวจเอกมานิตสร้อยจิต และได้เดินทางไปตรวจที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยมูลนิธิจันยา จุดเฉลิมพระเกียรติที่ถนนสาย ยี่สิบสี่ บริเวณกิโลเมตรนะคะ ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับสี่ร้อย มุ่งหน้าสู่อำเภอนางรอง ห่างจากแยกตะโก หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร พบรถกระบะฟอร์ด ป้ายทะเบียน งท เจ็ดสองสี่เจ็ด นครราชสีมาพลิกตะแคง ข้ามเลนไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนนะคะ ปิดการจราจรไปหนึ่งช่องทางนะคะ โดยไปถึงนะคะ พบผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งหญิงสอง โดยในผู้หญิงสองคนนี้นะคะ มีหนึ่งคนที่อาการสาหัสจนต้องส่งโรงพยาบาลด่วนที่สุด เพราะ ชีพจรหัวใจหยุดเต้นและมีบาดแผลที่ศีรษะ กู้ภัยสว่างจันยาได้รีบส่งตัวไปยังโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ หลังจากการสอบถามนายรณชัยงามมีอายุ ยี่สิบแปด ปีคนขับ อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หมู่ สิบสอง ตำบลเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ว่าได้ติดตามแฟนสาวนส สุดารัตน์ประเจริญ อายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นนักร้องนะคะ อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบหก หมู่ ห้า บ้านโคกสมบูรณ์ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ และนางสาวสุภาพรประเจริญ อายุ สิบแปด ปี เป็นนักร้องเสียชีวิต บ้านเลขที่ เจ็ดสิบหก หมู่ ห้า นะคะ โคกสมบูรณ์ อำเภอสังขบุรี จังหวัดสุรินทร์ ได้มาร้องเพลงที่ตะวันแดง บุรีรัมย์ หลังจากเลิกร้านประมาณตีสองได้ขับรถกลับไปส่งเพื่อนที่จังหวัดสุรินทร์ ถึงเวลาประมาณตีสามเศษๆหลังจากส่งเพื่อนเสร็จก็ขับรถต่อไป ทำการแสดงที่จังหวัดนครราชสีมา พอถึงจุดเกิดเหตุอาจเป็นเพราะพักผ่อนน้อยทำให้เกิดอาการวูบหรือหลับในตลอดเวลาที่อยู่โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรตินสสุดารัตน์ประเจริญ เอามืออุดหูตลอดเวลา ยังทำใจไม่ได้ในการจากไปของน้องสาวอันเป็นที่รัก ร้องไห้กอดกับแฟนเป็นช่วงๆ และได้มีน้องกู้ภัยตะนอย มูลนิธิสว่างจันยา จุดเฉลิมพระเกียรติจับมือและปลอบใจตลอดเวลา อุบัติเหตุครั้งนี้คือการพักผ่อนน้อย เลยทำให้เกิดหลับใน จนทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าว และทางช่องกระแส สตอรี่นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เฟซบุ๊ก คุยข่าวกับเจ้าจอมไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และขอแสดงความเสียใจนะคะ กับครอบครัวของน้องแอนไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้น้องแอนนะคะ ไปสู่สุคติไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะ อุบัติเหตุเป็นเรื่องที่ทุกคนไม่อยากให้เกิด และขอให้ทุกคนที่ใช้รถใช้ถนนนะคะ เดินทางด้วยความปลอดภัยกันทุกคนนะคะ